สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับคลิปวิดีโอแนะนำการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ด้วยโปรแกรม Flip Album 6.0 Pro อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับในตอนนี้จะเป็นเรื่องของการตกแต่งหนังสือหรือว่า Set Book Option นะครับ การตกแต่งหนังสือให้ดูดีจะต้องปรับค่าต่างๆ เพื่อความสวยงามตามความต้องการสามารถทำได้ดังขั้นตอนต่อไปนี้ครับ เลือกที่แถบเมนู Option จากนั้นคลิกเลือกที่ Set Book Option จะปรากฏ Set Book Option Dialog ขึ้นมาให้กำหนดค่าต่างๆ เราจะมาทำความรู้จักกันทีละส่วนนะครับ เริ่มที่ Book Cover นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของการตกแต่งปกหนังสือนะครับ จะมี Cover Page ให้เลือกนะครับ ระหว่าง Front Cover นะครับ คือปกหน้า และ Back Cover เนี่ยคือปกหลังนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจัดตกแต่งปกหน้านะครับ คลิกที่ Front Cover นะครับ จากนั้นสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ คลิกที่ Color และเลือกที่ Choose Color นะครับ หากสีในตารางสีนี้ไม่เป็นที่พอใจครับ ก็ Define Custom Color นะครับ สมมุติว่าต้องการสีนี้นะครับ จากนั้นคลิกโอเคครับ สังเกตได้ว่าสีของปกหนังสือของเรานั้นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ไปที่ Option อีกครั้งหนึ่ง Set Book Option นะครับ Back Cover Book Cover นะครับ จากนั้นเรามาที่ปกหลังคือ Back Cover นะครับ สมมุติว่าเราต้องการให้พื้นของปกหลังเป็นรูปภาพนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการคลิกที่ Texture นะครับ จากนั้นเลือกที่ Browse และสามารถเลือกรูปภาพได้นะครับ สมมุติว่าเราเก็บรูปภาพไว้ที่ Wallpaper นะครับ จากนั้นเลือกรูปภาพที่เราต้องการมาเป็น จากนั้นเลือกรูปภาพที่เราต้องการให้เป็นปกหลังมา1รูปนะครับ สมมุติว่าใช้ภาพนี้นะครับ ที่หน้าตัวอย่างนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นรูปภาพนะครับ ที่ปกหน้าเป็นสี ที่ปกหลังเป็นรูปภาพนะครับ จากนั้นเราลองคลิกโอเคครับ ภาพที่ปกหลังของเรานั้นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ กลับไปที่ปกหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ Flip to และเลือกที่ Front Cover Option Set Book Option ต่อไปเป็น Book Background นะครับ ก็คือส่วนของพื้นหลังหนังสือคือส่วนนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเปลี่ยนสีที่ Color หรือว่าเปลี่ยนเป็นพื้นรูปภาพที่ Texture ได้เช่นกันนะครับ สมมุติว่าเราต้องการเปลี่ยนเป็นสีก็คลิกที่ Color แล้วก็เลือกที่สีนะครับ เราเลือกที่สีแสดนะครับ ฉูดฉาดมากเลยนะครับ ไปที่ Option อีกเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ Set Book Option Book Background นะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนพื้นหลังให้เป็นรูปภาพนะครับ สวยๆงามหน่อยนะครับ ใช้รูปศิลปะรูปนี้ครับ คลิกโอเค พื้นหลังของเรานั้นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ Option Set Book Option อีกครั้งหนึ่งครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Page Background นะครับ ก็จะเป็นส่วนพื้นหลังของหน้ากระดาษหรือว่าหน้าหนังสือนะครับ ซึ่งความแตกต่างระหว่าง Book Background กับ Page Background นั้นก็คือ Book Background นั้นจะเป็นพื้นหลังของหนังสือนะครับ ส่วน Page Background นั้นก็จะเป็นพื้นของหน้าหนังสือหรือว่าหน้าเอกสารในส่วนนี้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะเปลี่ยนสีพื้นของหน้าหนังสือนะครับ ก็ไปที่ Option ครับ เลือกที่ Set Book Option จากนั้นเลือกที่ส่วนของ Page Background นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกว่า Left Page ใช้สีอะไร Right Page ให้เป็นสีอะไร หรือหน้ารวมระหว่าง2หน้านะครับ สมมติว่า Left Page นะครับ เราจะให้เป็นหน้ากระดาษสีเทานะครับ Right Page ให้เป็นหน้ากระดาษสี เอาสีขาวแล้วกันนะครับ ง่ายๆ เพื่อเป็นการสาธิตนะครับ ส่วนหน้ารวม2หน้านี้นะครับ เราจะให้เป็นรูปภาพแล้วกันนะครับ คลิกที่ Texture แล้วก็เลือกที่ Browse แล้วก็เลือกพื้นกระดาษให้เป็นรูปภาพนะครับ หารูปภาพมาสักหนึ่งรูปนะครับ สมมุติว่าให้เป็นภาพนี้นะครับ จะสังเกตได้นะครับว่าหน้าซ้ายจะเป็นสีเทานะครับ หน้าขวาก็จะเป็นสีขาว พอพลิกไปก็จะเป็นเช่นนี้ตลอดนะครับ เมื่อเราเซตให้เป็น Center Fold นะครับ โดยการไปที่ View นะครับ จากนั้นเลือกที่ Entire Book นะครับ แล้วก็เลือกที่ In Center Fold Mode นะครับ หน้ารวม2หน้าของเราก็จะเป็นพื้นรูปภาพที่เราเซตไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Page Margin นะครับ หรือว่าการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ โดยปกตินั้นนะครับ โปรแกรมจะตั้งกั้นหน้าให้ด้านละ 5% นะครับ ซึ่ง Top คือส่วนบนนะครับ เราสามารถเพิ่มหรือลดได้ตามที่ต้องการนะครับ Bottom นั้นคือส่วนล่างของหน้าหนังสือนะครับ ซึ่งเพิ่มและลดได้เช่นกันครับ Inner คือขอบกระดาษด้านในนะครับ ส่วน Outer นั้นคือขอบกระดาษด้านนอกนะครับ สามารถเพิ่มและลดได้เช่นกันนะครับ การตั้งค่ากั้นหน้ากระดาษนั้นก็คล้ายคลึงกับการตั้งค่าหน้ากระดาษของโปรแกรมพิมพ์เอกสารโดยทั่วไปนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Display นะครับ ในส่วนของ Display นี้นะครับ ก็จะเอาไว้ใช้สำหรับกำหนดการแสดงชื่อไฟล์หรือเลขหน้าในหน้าหนังสือนะครับ ต่อไปเป็นส่วนของ Audio นะครับ จะเป็นการตั้งค่าเสียงให้กับหนังสือของเรานะครับ ซึ่ง Enable Flipping Sound นะครับ หมายความว่าให้มีเสียงในระหว่างการพลิกหนังสือนะครับ ส่วน Enable Audio นั้นหมายถึงการใส่เสียงให้กับหน้าหนังสือนะครับ โดยเราต้องคลิกที่ Enable Audio ซะก่อนนะครับ จากนั้นเลือกที่ Add นะครับ สามารถเลือกชื่อไฟล์เพลงของเราได้นะครับ ซึ่งไฟล์เสียงที่สามารถใช้ได้กับโปรแกรม Flip Album นะครับ ก็จะมีไฟล์นามสกุล WAV นามสกุล MID และก็ไฟล์ MP3 นะครับ สมมติว่าเราจะเลือกมาสักหนึ่งไฟล์นะครับ เป็นเพลงหลักของเรานะครับ ก็เลือกที่เด็กเพลงเด็กมีปัญหาแล้วกันนะครับ เมื่อเราคลิกโอเค จะมีเสียงเพลงขึ้นมาครับ หากเราต้องการที่จะปิดเพลงนะครับเราก็สามารถคลิกได้ที่เครื่องมือ Enable or Disable Background Music นะครับ ถ้าเป็นสีฟ้านั้นเพลงจะหายไป แต่ถ้าเป็นสีแดงนั้นเพลงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ ในกรณีนี้เราจะปิดไว้นะครับ จากนั้นไปที่ Option ครับ และเลือกที่ Set Book Option เราจะไปดูส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนของ Miscellaneous นะครับ คือส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับใช้สำหรับการกำหนดค่าแสดงผลเมื่อเริ่มต้นเปิดหนังสือนะครับ โดยจะสามารถตั้งค่าได้ดังนี้นะครับ เมื่อเปิดหนังสือนะครับ when opening book นะครับ start with auto flip หมายความว่าเมื่อเปิดหนังสือขึ้นมาแล้ว ให้หนังสือนั้นพลิกโดยอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราคลิกนะครับ หนังสือจะเปิดมาแล้วพลิกอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการก็คลิกให้เครื่องหมายถูกออกนะครับ Start with window frame หมายถึงว่าให้มีเฟรมของกรอบโปรแกรมขึ้นมาด้วยหรือไม่นะครับสำหรับการตั้งค่านี้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ เมื่อเราตั้งค่าได้เป็นที่พอใจแล้วนะครับ เรายังสามารถ set all as default นะครับ หมายถึงว่าให้การตั้งค่าของเรานี้เป็นค่ามาตรฐานของโปรแกรมนะครับ หรือว่าหากเราไม่พอใจในการตั้งค่าของเรานั้น สามารถล้างการตั้งค่าออกทั้งหมดได้นะครับ โดยคลิกที่ reset all setting นะครับ เมื่อเราคลิกแล้วคลิกโอเคนะครับ หนังสือจะมาเหมือนกับการตั้งค่าโดยปกตินะครับ ในตอนต่อไปเราจะมาตกแต่งหนังสือโดยการใส่ Book Binder หรือว่าห่วงหนังสือนะครับสำหรับในตอนนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ